ปอ
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ที่โน่น อย่าปล่อยให้
ไม่งั้นเขาจะปิดโมเด็มเน็ตเธอ
เฮ้ย
มาครับผม
ไป
อยากเป็นคนหาบ้างอ่ะไม่เคยเป็นคนหาเลยเป็นแบบ prop ตลอดเลย
ไปแล้ว
ใครเป็นคนหาขึ้นไปบนสุดเลยครับ
ไปแล้ว
แผงไฟเหรอ
3 4
แผงไฟหน้าตาเป็นยังไงจอจอบอกเพื่อนก่อน
มีลูกสายฟ้ามีลูกสายฟ้า6 7 8 9
โอ้ยตายแน่เลย
แย่แล้ว
บ้าบอ
เขาเดินไปทางไหนอ่ะ
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันยัง
ไม่เห็นเลย
มันจะเนียนไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
ไม่น่าเนียน
ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ผมตายอย่างไว
เอ้า
สถานการณ์ห้องระแวก
มันอยู่ขวาบน
ห้องคาเฟ่เทเรียยังคง
ขวาบนเหรอโอเคครับ
เฮ้ยวันนี้ไข่ไก่วันนี้
โอ้ยโอ้ย
วันนี้
คือว่าฉันอยากไปทำ quest มากเลยแต่ว่าฉันกลัว
อยากทำเหมือนกันแต่แบบไปไม่ได้อะกลัวมันเงาอะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันรู้สึกวิตกจริตนะ
เฮ้ยคิวทำไมคิวอยู่กับผม
ฉันตายตรงห้อง store
ห้อง store โอเคพี่
โอเคไกลไกลไกล
ขอให้รักษาชีวิตไว้ไอ้นี่มันเป็นแผงไฟแบบมีสายไฟ มีคนตายแล้ว
โอ้ยหลบซ่อนหลบซ่อน
ฉันบอกเลยว่า
ใครวะ
มันไม่เนียนฆาตกรมันไม่เนียนมันรอดักพวกแกอยู่นะระวังตัวด้วย
ที่ไหน
ที่ไหน
ฉันบอกไม่ได้แต่เมื่อกี้ฉันตายในห้อง store มันอยู่ละแวกนั้น
โอเคพี่
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ
ไปละทำ quest ดีกว่า
ทิชชู่ดีทิชชู่
ไม่ไปที่อื่นเลย
ไอคิวไอคิวสวัสดีคิวไอคิวอยู่กับพ่อดิคิวนี่พ่อคิวอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอาไม่เนียนเลยพ่อคิวอ่ะ
หนูอยู่ห้องพยาบาล
ตอนนี้ทุกคนกระจัดกระจายไปทั่วลำเลยนะคะผมจอจอน่าจะหาไม่เจออ่ะเพราะว่าพี่ไม้เป็นคิวบางเอ้ยฉันเจอไข่เดิน ไข่มาเป็นลังเลยนะ
ไว้อย่างยาว
ตามติดชีวิตไข่ดีกว่านี่ตามติดชีวิต
ตามติดชีวิตไข่
มีใครเจอบ้างอ่ะ มีใครเจอบ้าง
ฉันยังไม่เจอเลยอ๋อเจอแล้วโอ้โห
อะไรวะ
หนังสืออีคิวโดนฆ่าไปที่ห้อง O2 ล่างครับผม
ล่างโอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ
ยังจะเห็นคิ้วอีกเหรอ
เฮ้ยวิ่งไล่วิ่งไล่ตอนนี้คูลดาวน์น่าจะประมาณ10 วิเอ้า
กำเลย
โอ้ไม่เห็นน่ะ
จะบอกว่ามา
ครั้งนี้เราจะต้องซ่อนให้แนบเนียนกว่าเดิม
ผมเป็น
โอ้แต่ละคน
โอ้อีคิวเป็นอีกแล้วเหรอ
ผมเป็นอีกแล้ว ผมเป็น
ซื้อเกมกี่บาทเนี่ย
ผมเป็นไอตัวก้างผมเป็นไอตัวก้าง
อันนี้
ตัวก้างเหรอวะ
ขอเรียก prop ของฉันว่า
ตัวก้างชี้ไปข้างหน้า
prop แห่งอบัง
สติ๊กแมน
prop แห่งอบัง
4 5
รูดการ์ดนี่มันยากจังเลยอ่ะ
6
ทีเดียวเสร็จแบบ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเพิ่งเข้าแล้วนะ
ได้ยังไงมันเดินไปไม่ได้
9
เดินแล้ว
10
เฮ้ย
เขาหาแล้วเขาหาแล้ว
เขาหาแล้วครับเขาหาแล้วครับท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้คนกำลังทำ quest กันอย่างขวักไขว่
อันเด้เด้
ขวักไขว่เลยนะ
ทุกคน
ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
ฆาตกรอยู่แถวแถวห้องส่งสัญญาณห้องส่งสัญญาณชั้นล่างล่าง
โอเคพี่
ระวังตัวกันด้วยระวังตัวกันด้วย
ได้เลย
มาแล้วทิ้งให้หมด
อีคิวเป็นตัวอะไรอ่ะอีคิวเป็นตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ไอ้ที่มันไอ้ที่ก้างครับที่ก้าง
ก้างเหรอก้างเหรอ
ก้างเหรอ
มันก้างตรงไหนผมเห็นมันเป็นผมเห็นมันเป็นตาเอเลี่ยนสี
ใช่เหมือนกันเลย
ที่มันตาเอเลี่ยน
เป็นตัวก้างจริง
เอาเหรอ
เอเลี่ยนตาเอเลี่ยนอ่ะ
เอาเอเลี่ยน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 
<laughs>
มาตามหนูพี่ไม่ใช่พี่ก็ไปทางอื่นพี่ก็ไปทางอื่นสิ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เราเข้ามาในห้องที่ทุกคนโอ้โหมีศพคนตายอยู่หนึ่งคน ตอนนี้แป้งกับโอ้ยไอ้ตายเอเลี่ยนมาไอเลี่ยนมาหนีหนีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้าวโดนเฉยเลย
ทุกคนมันอยู่ที่ห้อง
ไม่ได้
โอเค
ด้วยมันตาม
โอ้เร็วๆสิ
จิมเองคุณจะไปไหน
ผมจะไปที่ไหนก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบ
ตรงไหนไปตรงไหนพี่ตรงไหน
คุณจะไปไหนไล่ล่าสุดขอบโลกไล่ล่าสุดขอบโลก
ตอนนี้มันอยู่ห้อง cafeteria ฉันกำลังเดินจุ๊กกับมันอยู่
ไล่ล่าสุดขอบโลก
ล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
จะล่อเออโดนแทงได้บ่อย
อ้าว
สงสาร
ทำไมล่อแป๊บเดียว
น้ำตายที่ห้อง store
โอเคพี่
เอเมื่อกี้คนอีกคนหนึ่งที่วิ่งหนีเป็นปุ่มไอ้นี่ว่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
แผงวงจรปิด
กล้องวงจรปิดด้วยวะ
ใครแวบๆเป็นแผงวงจรอยู่แถวๆห้องไฟ
หนูเอง
ปอ
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ที่โน่นอย่าปล่อยให้
ไม่งั้นเขาจะปิดโมเด็มเน็ตเธอ
เฮ้ย
ไม่ได้เป็นคนชั่วช้าแบบนี้
ก็เกินไป
ชั่วมากอันเนี้ย
สถานการณ์เพื่อนๆตอนนี้ครับ ยังไม่เห็น
ตัวเองเป็นไอตัวข้างวะ
เลยนะ
คุณเป็นตาเอเลี่ยน
เฮ้ยเจอแล้ว
ผมเห็นตัวเองเป็นไอตัวข้างเนี่ย
ซ่อนได้ซ่อนได้ตอนนี้เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
ผมเห็นคุณหนังสือทำงานอยู่คุณหนังสือทำงานอยู่
โอเค
หมดแล้วหมดแล้วหนังสือหมดแล้ว
เฮ้ยตาเอเลี่ยนเริ่มสอดส่องแล้วครับตาเอเลี่ยนมาแล้วครับจังหวะนี้เขาจะเจอหรือเปล่า
โอ้ my god
ไหนวะกล้องวงจรปิดไหนวะ
เขาเดินลงไปที่ห้องเกาะครับผม
เขาไม่เห็นหนูอ่ะพี่เขาไม่เห็นหนู
เฮ้ยดีแล้วปอดีแล้วพี่จะช่วยทำ quest พี่เหลือแค่3 quest สุดท้าย
โอ้โห
เจอพอดี
เรียบร้อยเลย
พี่แป้งเร็วๆยังไม่เสร็จ
เหลือใคร
พี่ quest สุดท้ายของพี่ quest สุดท้ายของพี่
เหลือใครอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่
แป้งแล้วเนี่ย
แป๊บนึงโอ้โหรูดบัตรยากมากปุ่ม
ทำไมผมยังไม่ชนะเหลืออีกคนนึงเหรอ
เหลืออีกสองคนเหลือสองคน
เหลืออีกสองคนครับ
เธอจะไม่เจอเราหรอก
ฆาตกรจะต้องร้องไห้เฮ้ย quest ยังไม่เสร็จ
เหลืออีกหนึ่ง quest เหลืออีกหนึ่ง
quest เหลืออีกแค่หนึ่งคน
ผมว่าอันนี้มัน
ใครทำ quest สุดท้าย
นี่ก็ไม่ใช่
ว่ากำลังแอบอยู่กันแน่
นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่
แบบบ้าคลั่ง
ไม่ใช่
ตอนนี้เขาเล่นเฮ้ยเฮ้ยเออหนีไปโอปอหนีไปหนีไปโอปอเหลือ quest สุดท้ายปะเนี่ย
พี่หนูเสร็จแล้วพี่
เฮ้ยยังเหลือ quest ใครอยู่ไหม ไม่มีอะไรคิวไม่มีอะไรเดินผ่านไปไม่มีอะไร
เอ้าโถเอ้ยทำไมเห็นหน้า
ปิดไงเป็นเนียนเลย
โถเอ้ย
โอ้ยพี่ตกใจอ่ะ มาครับผม
จะเป็นคนหา
จุ๊บแจเป็นคนหาพวกเราแตกฮือ
9
แตกแล้ว
8
ตัวอะไรอ่ะ
ไปคันโยก5 4 3
โยกแบบหนูเปล่า
1ไม่ของแกไม่เรียกว่าคันโยก
คันโยกขยะป่ะคันโยกขยะ
ใช่
ไม่มันคือคันโยกแบบไอคิวอะ
บ้าบอแล้วตอนนี้
แล้วกูอยู่ในตำแหน่งที่โดนมันอีกแล้ว
เอ้า
พวกเรา
เป็นโรคย้ำไอ้จุ๊บแจเป็นโรคย้ำทำ
ฆาตกรน่าจะกำลังคูลดาวอยู่ต้นคริสต์มาสระวังตัวด้วยนะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็เนียนดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่อยู่ด้วย
ไม่ได้
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
นะฉันว่า
เอาไงให้เนียนนะ ตรงนี้
อยากมุดท่อได้เลย
เจอตรงไหนบอกด้วยนะฮะ
ไอ้พวกเราดูดีๆนะฆาตกร
ผมตายแล้ว
ฆาตกรมันมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปห้องไฟแล้ว
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไฟเหรอโอเค
เมื่อกี้ฆาตกรเหรอฆาตกรเป็นตัวอะไรนะคันโยกเหรอ
ใช่คันโยกคันโยก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ฉันตกใจเพื่อนตัวเอง
ผมตายหน้าห้องแอดมินครับ
ตอนนี้ฉันกำลังทำความสะอาดอยู่ชุบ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  นี่คือเสียงของสิ่งของที่ฉันเป็น
โอ้โห
ใสๆวัยรุ่นชอบ
quest เยอะมาก
โอ้สวัสดีกระถาง
สวัสดีครับ
ใหญ่มากเลยนะ
แน่นอน
quest เสียงดนตรีคือแบบแย่
quest เสียงดนตรีแย่ไม่เท่าไหร่นะ
มันหนัก
quest นี้ก็แย่เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมเกลียด quest เติมน้ำมันแล้วก็ไปเอาไปเติมเครื่องยนต์ใหม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอคนที่กระดึบอยู่ข้างๆฉันคือใครเนี่ย
ดีกว่าไอ้กด
นายเป็นใครอ๋ออีคิวเหรอ
แต่มันต้องเดินสองรอบไงน้ำมัน
กระดึบกระดึบ
เฮ้ยทุกคนหามากอีคิวกระดึบกระดึบไปแล้วแกจะไม่เห็นมั้ง
เห็นนะอีคิว
เออเดินไปเลยทีเดียว
ไม่ก็แบบจะได้หยุดมือทันไง
เอ้าเอ้า
นี่
ตายเลยอยู่ห้องปุ๊บปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้วปิ้วโอเคโอเคโอเคขอบคุณมาก
คือจุ๊บแจงแบบเนียนมากอ่ะมาอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าเขาด้วยโคตรฮา
แสดงว่าจุ๊บแจงแบบ คือเฝ้าระวังเลยนะเนี่ย
คุณซ่อนตัวเหรอวะ
pro player สุดๆเลยอ่ะ
นิดนึงอะครับ
เอ๊ะฉันกำลังรอ
อย่าไปชงเยอะอย่าไปชงเยอะ
ฉันกำลังรอข่าวสารจากเพื่อนอยู่มันอยู่ไหนกันเนี่ยขอหนึ่งตำแหน่งใครก็ได้
เพื่อนไม่พูดแล้วเพื่อนตายแล้ว
มันตายหมดแล้วเหรอ
ใช่
ผมยังอยู่ผมยังอยู่
อีคิวเจอบ้างป่ะ
โอ้โห
ผมไม่กล้าขยับมากเฮ้ยโอ้โห เจอผม
อยากโหดเลยอ่ะ
เจอผม
ปวดหัวจริง
และเป็น
โอ้โห
ๆน่ารัก
ผม
สัตว์เลี้ยง
ต้นไม่เนียน
น่ารักอ่ะ
ผมคือต้นบอนไซ
ไม่เดี๋ยวก่อนใครเป็นใครเป็น
ก็กูไงกูให้กูพูดก่อน
พี่โมเป็นต้นบอนไซพวกเรา
นับเลยนับเลย
ไม่คุณอย่า
3 4 5 6 7
โอ้โหพี่โม
ไปเลยนับไปเลยเฮ้ยพี่กิตไม่ต้องเดินมาใกล้หนูเลยนะหนูบอกเลย
บอกเลยว่าเล่นยากมากเพราะว่าไม่รู้ตัวเองอยู่ไหนเห็นแต่สัตว์เลี้ยง
เหรอเออมันจะมี delay มันมี delay
เฮ้ยเขาหาเขาเหรอ
ของขวัญวันปี
หาแล้วสิเกิน
ใหม่ให้กับเธอ
10 วิตั้งนานผมนับตั้ง30 40กว่าจะหาหวัดดี
ฮะ
อยู่ไหนไหนอยู่ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดี
ห้องไฟเหรออุ้ย
ว่าง
ไปคนเต็มเลย
โอ้
อย่านะ
quest เรา
ต้นบอนไซอยู่ไหนอะ
ห้องเชือดบ้าบอ
ผมอยู่ห้องไฟไง
แล้วพี่โมเป็นตัวใหญ่ด้วยนะ
เสร็จยังเนี่ยเอา quest เสร็จยังเนี่ยไอ้ต้นบอนไซเนี่ย
ยังไม่เห็น
พี่กิตพี่กิตมาดิครับ
มีการดิวกันด้วยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีการดิว quest กันด้วยเหรอ
ผมให้เขา
เสร็จเลย
ผมให้เขาทำเอาก็คุณเดินออกมาคือคุณเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ครับผมจังหวะนี้การทิ้งขยะเป็นเรื่องของคนที่มีความรับผิดชอบ ทิ้งขยะลงถังไม่ปรับ 2,000 นะครับ
ทางแม่งตันมากเลยห้องไฟ
เอ้า
สังหาร
โอปออยู่ตรงไหน
อยู่ตรงห้องอยู่ตรงห้องหน้าห้องแอดมินพี่
คาเฟ่เทเลียแอดมิน
หนูกำลังจะจุกอยู่ในตอนนี้
อย่าขอร้องขอร้อง
เฮ้ยอย่ามาทางเดียวกันอย่ามาทางเดียวกัน
บอนไซมาแล้ว
มันหยุดไม่ได้
ของเรา
มีคนวิ่งตามบอนไซด้วยเมื่อกี้
ปักสวิตช์เข้าไป เรียบร้อย โอ้โหเหลืออีก2 quest ไปแล้ว
หนูเหลือ2 quest เหมือนกัน
พี่โมอยู่ไหนเอ้ยโอปอหนีคนอื่นมาปะเนี่ย
เปล่าพี่
โอเคโอเค
ใครเป็นต้นกลมอ่ะต้นที่มันกระถางสีชมพู
ก็ถือว่าปลอดภัย
นั่นแหละบอนไซ
นั่นแหละบอนไซพี่โมไง
นั่นแหละฆาตกร
วิ่งสวนบอนไซกันใหญ่เลยเมื่อกี้หนูเห็นนะ
ผมแค่ไม่ฆ่า
ตื่นเต้นจัด
พี่โมมันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้
เฮ้ยนี่ไง
จริงเหรอ
บอนไซอยู่แถวๆฟลามิงโก้
ฟลามิโก้
บอนไซอยู่แถวๆฟลามิงโก้
มินเมื่อกี้
ทางขวามือทางขวามือ
โอเคพี่
รู้สึกไม่ปลอดภัยมันรู้แล้วว่าฉันดูกล้องวงจรปิด
หนูเหลือ quest เดียวว้าวโถ่แหมแหมแหมพี่กรีด
ฮะ
ไอ้
อะไรวะพี่ตายนานแล้ว
เอาเหรอ
บอนไซมันไปดูกล้องวงจรปิด
บอนไซกระดึบกระดึบว่ะ
เร็วบอนไซดูกล้องวงจรปิดหนีไปทางขวามือ
เหมือนของแต่งโต๊ะเลยอ่ะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเวอร์
เอาจริงๆนะไม่มีความเนียนหรอกแต่เน้นจุก ตื้อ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 ฉันว่า quest สุดท้ายมันต้องเป็น quest ของฉันอย่างแน่นอนทุกคน รักษาชีวิตไว้อย่าปล่อยให้ฉันเหลือคนเดียวไม่งั้นพวกเราจะแพ้กันหมด
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยแอบแล้วด้วย
แอบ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 โอ้บอลใจเอา
อ้าว
อ้าว
เสียใจด้วยกกวันยินดีต้อนรับเข้าสู่
ทำ quest เร็ว
ยินดีต้อนรับ
แล้วใครที่ยังรอดอยู่
ผมเหลือผม
ทาสของการทำงาน
คิว quest หมดยัง
อันสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
คิวอยู่ไหนหรอ
quest คิวอันสุดท้ายและ quest พี่อีกหนึ่ง quest เท่ากับพวกเราจะชนะแล้วอีคิว
เร็ว
เขา
ผมพยายามอยู่
คิวอยู่ไหนวะ
แล้ว
ผมตามชาโม่อยู่
นี่ครับผม
ใช่เป็นบอนไซที่น่ารัก
ผมก็ตาม
ตอนนี้บอนไซ
ไม่ต้องเสร็จแล้ว
เดินล่อบอนไซแหมคิดว่าเขาจะอยู่ห้องพยาบาลเหรอฮะคิดว่าเขาจะอยู่ห้องพยาบาลเหรอ quest สุดท้ายอ่ะ ไอบอล ฉันบอกเลยว่าบอนไซไม่เหมือนบอนไซอีกต่อไปเหมือนไม้แค่หูมากกว่า
ไม้ปั่น
สำลีไหมเนี่ย cotton bud ไหมเนี่ย
quest ใครไม่เสร็จครับ
ผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหมือนกัน
ครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จหมดแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ
บ้าอีกแล้วเหรอ
น่าจะบอก
แต่มันเต็มหลอดแล้วนะ
ผมเห็นยังไม่เต็ม
เนี่ย
ยังไม่เต็มเหมือนกัน
เกือบเต็ม
เอาไงอ่ะ
เซิร์ฟอเมริกามันชอบ bug
เราโหวตแล้วไปตัดต่อให้ชนะเองปะล่ะ
report ศพก็ได้เพราะว่ามันไอ้นี่แหละ
โอเคงั้นรีบพอศพเลย
แล้วศพอยู่ไหนบ้างวะ
ห้องไฟพี่ห้องไฟ
ห้องไฟน่าจะเยอะ
อุ้ย
เอ้า
พี่โมฆ่าทำไม
นี่ไง
ไม่รู้เดินมาพอดี
เฮ้ย
โอ้ย พี่โมขี้โกง
โกงมากกับ quest มัน bug พี่โม
ไม่คือนี่ทุกคนฟังนะ quest มัน bug ทุกคนทำ quest หมดแล้วเดี๋ยวไอ้คำว่า game over เดี๋ยวผมไปตัดต่อแล้วก็เป็น victory แทน ชนะเย้
เย้ พี่โม
report
แพ้เพราะว่าพี่โมขี้โกง
ที่คน report ศพฆ่าผมอ่ะ